หอการค้าไทยมั่นใจอนาคตธุรกิจ SME สดใสตามภาพรวมเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ขณะที่ดัชนีความสามารถในการแข่งขันของ SME ไตรมาสแรกของปี ปรับตัวลดลงจากต้นทุนที่สูงขึ้น นายธนวัฒน์ พลวิชัย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แถลงดัชนีความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ SME ประจำไตรมาส 1/2557 โดยพบว่าดัชนีความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจอยู่ที่ระดับ 56 จุด ปรับตัวลดลง 3.6 จุด เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา เนื่องจากดัชนีย่อยทุกด้านปรับตัวลดลง ทั้งดัชนีสุขภาพของธุรกิจที่อยู่ที่ระดับ 57.2 จุด ปรับตัวลดลง 4.4 จุด ดัชนีความสามารถในการทำธุรกิจอยู่ที่ระดับ 54.2 จุด ปรับตัวลดลง 4 จุด ดัชนีความยั่งยืนของธุรกิจอยู่ที่ระดับ 56.6 จุด ลดลง 2.2 จุด จากไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากธุรกิจที่กำลังมีปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนัก กำไรมีแนวโน้มลดลงอย่างมาก ความยากลำบากในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และต้นทุนที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น
เพราะ SME ของไทยเนี่ยจึงมีปัญหาที่ค่าแรงสูง แต่ไม่สามารถผลักราคาไปได้ และทางการเองก็ ตั้งใจที่จะดูแลราคา นะฮะค่าครองชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคาสินค้าเนี่ยถูกตรึงไว้ตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย SME จึงปรับตัวลำบาก จึงมีปัญหาสภาพคล่อง ถ้าบางส่วนเนี่ยภาคการค้าที่มีสัดส่วนของ SME เนี่ยประมาณ1,300,000 รายนะครับกับ2,700,000 รายใน SME ทั้งหมดเนี่ยภาคการค้าจึงเจอปัญหาที่หนักโดยรวม เพราะว่าสภาพคล่องที่น้อยนะครับสังเกตว่าสิ่งทอโรงแรมภัตตาคารที่ใช้แรงงานเยอะเนี่ยธุรกิจเหล่านี้จะปรับตัวไม่ได้ เพราะสังเกตเห็นนะครับว่าปัญหาคือว่าตัว SME เนี่ยเจอเศรษฐกิจที่ซึมตัวลง และ นะต้นทุนที่สูงทำให้กำไรน้อย จนทำให้สภาพคล่องตึง พอสภาพคล่องตึงแบงก์ระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อเข้าไม่ถึงสถาบันการเงินเขาจึงมีปัญหาจนถึงปัจจุบัน
นายธนวัฒน์มองว่าแนวโน้มของธุรกิจ SME ในไตรมาสที่ 2/2557 จะปรับตัวตามภาพรวมเศรษฐกิจที่เริ่มดีขึ้น โดยประเมินว่าไตรมาส 2 ดัชนีความสามารถในการแข่งขันจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 60.2 จุด จากยอดขายที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น มีเงินสดสภาพคล่องสูง เศรษฐกิจในประเทศมีแนวโน้มดี และการเมืองมีเสถียรภาพมากขึ้นโดยสิ่งที่ SME ต้องการได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากภาครัฐ 3 อันดับแรกคือ ส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ รวมถึงทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจ ช่วยเหลือด้านต้นทุนของสินค้าให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งรายอื่นได้ ช่วยเหลือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพราะสถาบันการเงินไม่ปล่อยสินเชื่อ ส่วนเรื่องปัญหาการว่างงานยังไม่น่าเป็นห่วงเพราะอยู่ในระดับประมาณร้อยละ 0.7 และโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศมูลค่า 3 ล้านล้านบาทจะช่วยเพิ่มการจ้างงานในอนาคตรวมทั้งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนานาชาติว่าไทยจะมีโครงการลงทุนครั้งใหญ่ซึ่งเม็ดเงินทุกๆ 2-3 แสนล้านบาทที่เข้ามาในระบบเศรษฐกิจจะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 1พร้อมเตรียมปรับประมาณการทางเศรษฐกิจใหม่ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้จากเดิมที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ร้อยละ 2.5